สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Pinnacle House เช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูขั้นตอนการเทพื้นรอบบ้านค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณโรงจอดรถค่ะ ในขั้นตอนแรกค่ะ ช่างจะทำการปรับระดับหน้าดินนะคะ ให้ได้ระดับแบบนี้เลยค่ะ ให้มีความเสมอกันนะคะ หลังจากที่ช่างได้ปรับระดับหน้าดินเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่างก็จะใช้รถบดดินบดอัดดินให้เรียบเนียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่างจะใช้รถบดดินนะคะ บดรอบๆบ้านเลยนะคะ ตรงจุดนี้จะเป็นโซนโรงจอดรถค่ะ จะอัดแน่นแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่อัดแน่นแล้วนะคะ ช่างก็จะวางตะแกรงเหล็กค่ะ ตัวตะแกรงเหล็กเนี่ยค่ะ จะช่วยยึดปูนให้เกาะกันแน่นค่ะ ลดการแตกร้าวได้ แล้วก็ลดการทรุดตัวของปูนด้วยค่ะ ช่างจะวางตะแกรงเหล็กแบบนี้ค่ะ รอบๆตัวบ้านเลยนะคะ ส่วนตรงบริเวณมุมค่ะ ช่างจะทำติดเหล็กในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เพื่อลดการแตกร้าวในการเทปูนค่ะ เพราะช่างบอกว่าตรงมุมต่างๆเนี่ยค่ะ มันจะเกิดรอยร้าวได้ง่าย นี่คือเทคนิคการแก้ปัญหานะคะ ช่างจะทำในลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ช่างก็เริ่มเทพื้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูช่างเทพื้นกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นหลังบ้านค่ะ เป็นโซนหลังบ้านนะคะ ช่างเทเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงโรงจอดรถกันเลยค่ะ ช่างก็เริ่มทยอยเทแล้วนะคะ เราจะมีเส้นในการแบ่งนะคะ ว่าเราต้องเทถึงระดับไหนนะคะ ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการแต่งหน้าปูนนะคะ โดยการใช้สามเหลี่ยมปาดหน้าปูนแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้ามั่นใจในทุกขั้นตอนการก่อสร้างของโครงการเราได้เลยค่ะ เพราะเราจะถ่ายทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ให้คุณลูกค้าได้ชมขั้นตอนการก่อสร้างทุกๆขั้นตอนเลยค่ะ หากท่านใดสนใจที่จะเข้ามาชมบ้านตัวอย่างนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาที่โครงการได้เลยค่ะ เราเปิดให้บริการตั้งแต่ 8 โมงครึ่งนะคะ จนถึง 5 โมงเย็นค่ะ ทุกวันเลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่อง Pinnacle House ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ